สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการ ที พี บี Talk ของเพจไทยไพบูลย์ประกันภัยนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ที พี บี Talk ก็มีเรื่องราวดีๆมานำเสนอสาระครบครันนะคะ โดยเฉพาะความรู้เรื่องประกันภัยค่ะ พบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ ดิฉันเนธิรางนะคะ จากตัวแทนการตลาดนะคะ ฝ่ายการตลาดและคุณวสิธรนะคะ จากฝ่ายรับประกันค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันเรื่องของประกันภัยอีกแบบนึงที่น่าจะใกล้ตัวกับทุกท่านเช่นเคย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขาก็เริ่มเดินทาง แล้วก็มีการคลายล็อกในบางพื้นที่แล้วแน่นอนว่าจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นในหลาย
อืม
ๆ ที่นะคะค่ะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดในรายละเอียดของเรื่องนี้ทั้งเรื่องของแพ็กเกจนะคะ แล้วก็เบี้ยประกันภัยนะคะ รวมถึงความคุ้มครองต่างๆค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องแพ็กเกจดีๆของเราในวันนี้นะคะ จะต้องขออนุญาตอัปเดตเรื่องของกรมธรรม์โควิดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เช่นเคยค่ะลูกค้านะคะ หรือว่าตัวแทนเนี่ยท่านสามารถตรวจสอบเลขกรมธรรม์นะคะ ได้จากลิงก์ตามที่จะโพสต์ในใต้เพจนี้นะคะ ท่านสามารถคีย์เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ลงไปในลิงก์ได้เลยนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะขึ้นหมายเลขของกรมธรรม์ให้ท่านทราบค่ะ แล้วก็จะมีชื่อของผู้เอาประกันนะคะ ให้ให้ท่านทราบด้วยนะคะในลิงก์นี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถปริ้นกรมธรรม์นะคะ เป็นฉบับ พี ดี เอฟ ได้ด้วยเช่นกันค่ะต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ คุณแป้งเราก็ได้คุยกันเรื่องของประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลไปแล้วหรือว่า
ค่ะ
พี เอ นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ที พี บี Talk ของเราวันนี้เนี่ยก็อยากจะคุยในเรื่องที่เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันก็คือคนเริ่มมีการเดินทางกันแล้ว เพราะว่าเขาก็หลาย ๆ ที่ก็เริ่ม คลายล็อกแล้วก็เลิกยกเลิกเคอร์ฟิวไปนะคะ
อืม
ก็น่าจะเข้ากับเนื้อหาของเราในวันนี้นะคะพี่แป้ง
อ่าใช่ค่ะคุณเนตรยิ่งถ้าช่วงเนี้ยนะคะคุณเนตรกำลังหรือหรือท่านผู้ชมกำลังวางแผนที่จะเดินทาง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะคะหรือว่าเดินทางกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะเพราะว่าประกันภัยประเภทเนี้ยหลายคนบางครั้งเนี่ยเราอาจจะหลงลืมหรือว่าละเลยกันไปอะนะคะแต่ถ้าเราได้มาศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจประกันภัยประเภทนี้นะคะก็จะมีประโยชน์มากยิ่งในช่วงเวลาที่เราต้องเดินทางเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็น่าจะมีคำถามเหมือนกันนะว่าประกันอุบัติเหตุการเดินทางเนี่ยจำเป็นหรือเปล่า หรือว่าเราจะซื้อเฉพาะแค่ช่วงเวลาที่เราจะต้องเดินทาง สามสี่ วัน หรือว่าเดินทางมากกว่านั้นนะคะอ่าแล้วที่สำคัญคือในเรื่องของเบี้ยประกันอุบัติเหตุด้วย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะคะ ตรงนี้ก็อยากจะให้พี่แป้งมาช่วยแนะนำด้วยเช่นกันนะคะค่ะมาที่คำถามแรกเลยค่ะ ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าประกันอุบัติเหตุการเดินทางหรือว่า ที พี เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความคุ้มครองเนี่ยจะคุ้มครองเฉพาะช่วงที่เราเดินทางหรือเปล่าคะ
อ่าใช่ค่ะถ้าเกิดจะเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะคะ
ค่ะ
จะคุ้มครองเฉพาะในกรณีอุบัติเหตุเท่านั้นไม่รวมถึงสุขภาพนะคะแต่ว่าความสำคัญของการประกันภัยเดินทางจริงๆเลยเนี่ยก็คือเราได้กระจายความเสี่ยงค่ะ
อืมอือฮึ อืม อืมอือฮึอือฮึ อ
ก็คือผู้เอาประกันเนี่ยไม่ต้องแบกความเสี่ยงนี้ไว้เองเวลาเราไปเที่ยวใช่ไหมคะเราก็จะสบายใจเที่ยวได้อย่างสนุกค่ะ
ืม อืม อืมอือฮึ อืมค่ะก็น่าจะใช่ค่ะเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคืออาจจะมีบางท่านนะคะท่านผู้ชมบางท่านนี่อาจจะไม่ไม่มีประกันชีวิตไม่ได้ซื้อประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลไว้เพราะว่าอาจจะคิดว่าเออฉันก็ไม่ค่อยได้เดินทางไปไหนนะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสว่าวันหนึ่งจะต้องเดินทางหลายวันติดต่อกันซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะที่ที่น่าสนใจแล้วก็รู้สึกอุ่นใจเวลาเดินทางด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เนี่ยในส่วนของเงื่อนไขการรับประกันของบริษัทไทยไพบูลย์ประกันภัยของเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะเงื่อนไขนะคะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องอายุคุณเนตร
ค่ะอืมอายุค่ะ
อายุของผู้เอาประกันนะคะต้องไม่เกิน หกสิบห้า
อือฮึ
ปีบริบูรณ์ณวันเริ่มเอาประกันภัย
ค่ะ อือฮึ
นะคะแล้วก็กรมธรรม์เดินทางเนี่ยเราจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่เป็นรายบุคคลแล้วก็รายกลุ่ม
อืม อื
นะคะ
ม
เบี้ยประกันภัยสุทธิขั้นต่ำสองร้อยบาทต่อกรมธรรม์
อืม
อ่าและแผนประกันของบริษัทเรานะคะจำกัดที่ทุนประกันไม่เกินสองล้านบาทต่อคน
ค่ะ อืมอือฮึ
ค่ะ เดี๋ยวขยายความตรงกรมธรรม์
ค่ะ
รายบุคคลกับรายกลุ่มนะคะรายบุคคลเนี่ยเงื่อนไขการการทำประกันเนี่ยก็คือง่ายมากเลยถ้าเป็นรายบุคคลก็จะกรอกใบคำขอแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนมา
ค่ะ อือฮึ ค่ะอืม
ส่วนถ้าเป็นรายกลุ่มเนี่ยรายกลุ่มอาจจะเป็นในนามบริษัท
อือฮึ ค่ะ
หรือนักเรียนนะคะหรือหรือพวกเรากันเองเนี่ยค่ะเพื่อนๆรวมตัวกันแล้วก็มาทำเป็นกลุ่มได้
อืมอือฮึ อืมอืมอืม อืมอือฮึอืม
โดยที่กรอกผู้เอาประกันภัยกรอกใบคำขอนะคะให้แค่ผู้ถือกรมธรรม์กรอกคนเดียวนะคะแล้วก็แนบรายชื่ออายุแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนส่งเข้ามาบริษัทแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ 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 อืม อือฮึอือฮึ อือฮึอ๋อก็คือแจ้งรายละเอียดเบื้องต้นมาก่อนว่าอ่ะ
ใช่
มีผู้เดินทางกี่ท่านอายุเท่าไหร่แล้วก็เดินทางไปไหนใช่ไหมคะเบื้องต้นจะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคเอาแล้วอย่างนี้ถ้าง่ายๆเลยถ้าอย่างสมมติว่าเนี่ยอยากอ่าเดินทางคนเดียวนะคะไปเชียงใหม่สักประมาณห้าวันอย่างเงี้ยค่ะอ่ะก็มีรายละเอียดตามที่คุณแป้งแจ้งมาแล้วอย่างเงี้ยจะคิดเบี้ยยังไงอะคะว่าห้าวันเนี่ยคือต้องจ่ายเท่าไหร่ถึงจะได้ความคุ้มครองเท่าไหร่อ่าค่ะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนค่ะแผนประกันตัวประกันภัยเดินทางของทางไทยไพบูลย์น่ะนะคะเราจะกำหนดตามทุนประกันแล้วก็ตามระยะเวลาที่เดินทางนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ทุนประกันเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่หนึ่งแสนถึงสองล้านบาทนะคะแล้วก็จะมีแบบที่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลแล้วก็ไม่คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล
อือฮึค่ะ อืม
ส่วนส่วนตัวอย่างที่คุณเนตรยกมานะคะไปห้าวันใช่ไหมคะอ่ะ
ค่ะ อ่าค่ะ จากกรุงเทพไปเชียงใหม่นะคะห้าวันอ่าค่ะ
อ่ากรุงเทพไปเชียงใหม่ห้าวันต้องให้ทุนหนึ่งล้านเลย
อ่า
มีค่ารักษาหนึ่งแสน
โอเค อือฮึ
นะคะเราก็จะไปดูที่ตาราง
อือฮึอือฮึ
นะคะในช่วงของห้าวันแล้วก็ทุนหนึ่งล้านบาทเบี้ยประกันรวมภาษีอากรจะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ค่ะ อือฮึ อืมก็คือห้าวันจ่ายเบี้ยเท่านี้ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะก็แสดงว่าอ่าผู้ประกันเนี่ยสามารถเลือกความคุ้มครองได้ใช่ไหมคะว่าอ่ามีเลือกความคุ้มครองให้ตัวเองก่อนว่าจะคุ้มครองแค่ค่ารักษาพยาบาลหรือหรือว่ารวมถึงเสียชีวิตด้วยนี้ใช่ไหมคะแล้วก็แต่ทีเนี้ยเรามองว่าอ่าถ้าอย่างเนตรนะคะเนตรคิดว่าเอ่อ
อืม อืม
คุ้มครองเฉพาะค่ารักษาพยาบาลอย่างเดียวคือได้ไหมหรือว่าไม่ได้อ๋ออือฮะ
ไม่ได้ อ่า จะต้องยังไงต้องคุ้มครองตัวทุนชีวิตก็คือตัวหลักของเรา
อือฮึ ค่ะ
นะคะ ส่วนบางบางบางท่านที่อาจจะบอกว่าอุ๊ยมีกรมธรรม์ประกันชีวิตเยอะแล้วมีกรมธรรม์อุบัติเหตุเยอะแล้ว
อือฮึ อืมอืมใช่ใช่ ค่ะค่ะ
ก็ไม่จำเป็นต้องซื้อตัวที่มีค่ารักษาพยาบาลนะคะ
อืมอือฮึ ค่ะ
อ่า
ค่ะเหมือนกับที่เมื่อกี้คุณแป้งบอกว่าอ่าถ้าเกิดว่าไปเชียงใหม่ห้าวันเนี่ย
ค่ะ
คิดตามตารางเบี้ยออกมาแล้วสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็เซซะสามร้อยกว่าคุ้มครองห้าวันอืมก็ถือว่าถือว่าไม่แพงนะใช่ค่ารักษาหนึ่งแสนเพราะว่าก็เกิดอุบัติเหตุได้ตลอดนะคะถ้ายิ่งยิ่งเราไปเดินทางและถ้าช่วงคนเยอะด้วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ ได้ค่ารักษาหนึ่งแสนนะคะคุณเนตรค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ถือว่าจ่ายน้อยนะคะถ้าเทียบกับอ่าจำนวนวันที่เราเดินทางอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าได้เที่ยวอย่างสบายใจละนะ
อือฮึ
ค่ะทีนี้เนี่ยแจ้งรายละเอียดอะไรครบแล้วเนี่ยเมื่อกี้พี่แป้งบอกว่ามีเรื่องของระยะเวลาเดินทางเนี่ยขอขยายความรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนิดนึงได้ไหมคะว่าระยะเวลาเดินทางเนี่ยเป็นคืออะไรนะคะเผื่อตัวแทนของไทยไพบูลย์จะได้ชี้แจงให้กับลูกค้าได้เข้าใจค่ะ
ค่ะ ในส่วนของระยะเวลาเดินทางอะนะคะก็คือถ้าคิดง่ายๆก็คือระยะเวลาที่เราต้องการให้กรมธรรม์มีผลคุ้มครอง
ค่ะ
ก็คือวันที่เราจะเริ่มเดินทางออกจากบ้านแล้วก็กลับถึงบ้านนะคะแต่ว่ากรมธรรม์ประกันเดินทางเนี่ยก็คือสูงสุดแล้วเนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันต่อครั้งต่อทริป
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ อืม อืมอือฮึ
ค่ะ
ร้อยแปดสิบวันก็หกเดือนนะคะนานนะคะนานถ้าอย่างนั้นทริปยาวอะค่ะนานนะคะโอเคค่ะก็ชัดเจนพอสมควรนะคะทีเนี้ยแล้วอย่างประกันอุบัติเหตุการเดินทางอย่างเงี้ยค่ะเราต้องตรวจสุขภาพก่อนซื้อเหมือนกับ
นาน <laughs> นาน ใช่ค่ะนาน ค่ะ
พี เอ หรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะเราก็แค่กรอกกรอกรายละเอียดในใบคำขอนะคะ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ประกันเดินทางเนี่ยสำสิ่งที่เราต้องรู้สำคัญเลยคุณเนตรก็คือหนึ่ง
อือฮึอืม อือฮึ
เดินทางกี่วัน
ค่ะเดินทางกี่วันอ่าค่ะ
อ่าเดินทางกี่วัน ทุนประกันภัยที่ต้องการนะคะแล้วก็จุดหมายปลายทางเส้นทางแล้วก็
ค่ะอือฮึ อืม ว่าไปที่ไหนแล้วก็สถาน่ที่นั้นเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ใช เป็นอะไรอ่า แล้วก็วิธีการเดินทางเช่นเครื่องบินรถไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องแจ้งมาณวันทำประกัน
ค่ะ อืมอือฮึโอเค ค่ะ ค่ะแล้วประกันประเภทนี้เนี่ยมีอาชีพยกเว้นที่เราไม่รับประกันบ้างหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่มีค่ะคุณเนตร
อืม
เนื่องจากว่ากรมธรรม์เดินทางเนี่ยนะคะเป็นกรมธรรม์ที่เราคุ้มครองระยะสั้น
ค่ะ อื
จะสังเกตได้ว่าเบี้ยประกันเนี่ยเราไม่ได้เอาชั้นอาชีพมาคำนวณเหมือนประกัน
ม ค่ะ
พีเอ
อ๋ออือฮึ
อ่าเราจะคำนวณจากวันที่เดินทางแค่นั้นค่ะ
อือฮึ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของคุ้มครองบ้างละนะคะเพราะว่าถ้าอย่างเป็นเนตรซื้ออย่างเงี้ยค่ะเราก็เดินทางไปเที่ยว สี่ห้า วันเป็นทริปไป
อืม
ตัวเองน่าจะสนใจในเรื่องของความคุ้มครองในเรื่องค่ารักษาพยาบาลมากกว่าเสียชีวิตนะคะเพราะว่าดูแล้วน่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้มากกว่าค่ะค่ะประกันภัยประเภทนี้เนี่ยมีข้อตกลงความคุ้มครองที่ทำให้เกิดผลยังไงบ้างคะ
อืม ค่ะ อ่า ความคุ้มครองหลักๆเลยของกรมธรรม์
ค่ะ
เดินทางอะนะคะหนึ่งเลยก็แน่นอนจะคุ้มครองการสูญเสียชีวิตสูญเสียอวัยืวะทุพพลภาพนะคะความคุ้มครองก็คือตามอบหนึ่ง
อ มอือฮึอือฮึ ค่ะ
อบหนึ่งก็เหมือนเทปที่แล้วนะคะอบหนึ่งจะคุ้มครองชิ้นส่วนใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะคะความคุ้มครอง ซึ่งอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีทุนค่ารักษาพยาบาล คุ้มครอง สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัย
ค่ะ
อ่าคุณเนตรซื้อทุนล้านหนึ่ง
ค่ะทุนหนึ่งล้านอ่ะฮะ
ก็จะได้ความคุ้มครองค่ารักษา หนึ่งแสน
ค่ะอืม
อ่า แล้วก็จะต้องเกิดขึ้นภายใน ห้าสิบสอง สัปดาห์
อืม อือฮึ
ค่ะ เพียงแต่ว่ากรมธรรม์เดินทางเนื่องจากว่าเป็นกรมธรรม์ระยะสั้นนะคะคุณเนตรเราจะไม่มีแฟกเคม
ค่ะ อืม อือฮึ
อ่าเราจะต้องสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็นำใบเสร็จมาเบิกบริษัทค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วสำรองจ่ายนี้น่าจะสะดวกมากกว่า เพราะว่าถ้ากรณีเกิดเหตุเราก็น่าจะหาสถานพยาบาลที่ใกล้เคียงมากที่สุด
ใช่
แล้วก็คงจะอยากจะจัดการให้รวดเร็วในเวลานั้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอือฮึ
อ๋อ ซึ่งตรงนี้ก็อย่าลืมนะคะว่าจะต้องใช้ใบเสร็จนะคะอ่า
ใบเสร็จตัวจริงอ่า
ใบเสร็จตัวจริงนะคะ
อือฮึ
ค่ะ โอเค รายละเอียดครบแบบนี้นี่ตัดสินใจได้ไม่ยากเลยค่ะ ทีนี้เนี่ยอยากจะแถมท้ายอีกสักนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าผู้เอาประกันภัยเนี่ยมีการทำประกันภัยร่วมนะคะ อย่างเช่นอาจจะมีประกันสุขภาพ ประกันชีวิต หรือว่าประกัน พี เอ อยู่แล้วเนี่ยก็ยังไงก็ต้องรบกวนแจ้งมาทางบริษัทของเราด้วยให้ทราบด้วยนะคะ
อือฮึ
ค่ะ ค่ะ
ขอเสริมนิดนึงค่ะอ่ะ
อ่าค่ะ
การเลือกทุนประกัน
อ่า อ่า
อ่าอ่าหลายๆคนอาจจะเอ๊ะแล้วทุนประกันเราเราเราเลือกเลยได้ไหมเราเป็นเด็กนักเรียนเราจะทำทุนสองล้านได้ไหม
อืมอืม อืมใช่ถ้าอย่างคุณแม่อยากจะแบบว่าทำเพราะว่าโอ้โหลูกซนขอทุนสูงๆได้ไหมจะได้เกิดมีค่ารักษาพยาบาลก็จะได้มีโอกาสที่จะรักษาได้เยอะขึ้นอย่างนี้เหรอคะค่ะ
อ่ะ ใช่ทำทำให้ลูก ค่ะ อ่า ใช่ใช่อ่าทีนี้ทีนี้ของทางแพ็กเกจไทยไพบูลย์น่ะนะคะ
ค่ะ อือฮึ
เราจะกำหนดทุนประกันไว้ก็คือให้ทำทุนทุนชีวิตนะคะ
ค่ะ
ตามรายได้คือตามรายได้ก็คือ
อ๋อค่ะ
ไม่เกินสามเท่าของรายได้ต่อปีหรือสามสิบหกเท่าของรายได้ต่อเดือนนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะหากท่านผู้ชมท่านไหนนะคะสนใจประกันอุบัติเหตุการเดินทางหรือว่า ที พี เอ นะคะกับบริษัทไทยไพบูลย์ประกันภัยก็สามารถติดต่อเรามาได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สอง สี่ หก เก้า หก สาม ห้า นะคะแล้วก็ยังมีช่องทางอื่นค่ะอ่าอย่างเช่น Facebook ไทยไพบูลย์ประกันภัยนะคะหรือว่า ไลน์ แอดไทยไพบูลย์ค่ะนอกจากนี้ก็จะมีตัวแทนการตลาดนะคะที่สามารถติดต่อได้เสมอนะคะค่ะก็ก่อนจากกันนะคะอ่าเราก็จะมีเกมเนาะกิจกรรมง่ายๆให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันนะคะสำหรับ
อือฮึ
อี พี นี้เรามีคำถามอะไรคะพี่แป้ง
อ่าก็จะถามว่าประกัน TPA นะคะเป็นประกันประเภทใดค่ะ
อืมก็น่าจะตอบกันได้ไม่ยากเลยนะคะค่ะก็สำหรับอของรางวัลนะคะเช่นเคยค่ะก็คือสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะซึ่งมีกลิ่นหอมมากเลยนะคะ
หอมมากๆ
จำนวน ห้า รางวัลนะคะรับไปเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่ทำตามกติกาของเรานะคะก็คือกด Like กดแชร์แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะคะก็ ก่อนอื่นนะคะต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์นะคะสำหรับ ห้า ท่านที่ได้รับรางวัลไปแล้วนะคะชื่อซ้ำกันภายใน ห้า คลิปก็ต้องให้กับท่านอื่นนะคะขอขอมอบให้กับท่านอื่นได้ร่วมสนุกกันไปนะคะก็สุดท้ายนี้นะคะก็อย่าลืมนะคะฝากกด
อืม
Like กดแชร์นะคะเพจ Facebook ของเราค่ะ Facebook ไทยไพบูลย์ประกันภัยนะคะ YouTube ไทยไพบูลย์ประกันภัยแล้วก็ติดต่อสื่อสารได้ตลอดนะคะทาง ไลน์ แอดค่ะค่ะก็สำหรับ อี พี นี้นะคะทางเนตรเองแล้วก็พี่แป้งต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะใน อี พี หน้ามีเรื่องอะไรให้น่าติดตามอย่าพลาดชมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ